คุณผู้ฟังคะวันนี้กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านโดยศาลปกครอง หัวข้อของเราก็คือขายบ้าน พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก แต่ห้ามใช้นะคะ คือถ้าหากว่าคุณผู้ฟังจะซื้อบ้านสักหลังหนึ่งเนี่ย ดิฉันเข้าใจว่าก็น่าจะต้องมีปัจจัยในการพิจารณาอยู่หลายประการ แล้วก็เชื่อว่าหนึ่งในนั้น นะน่าจะต้องคิดถึงเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำสนามเด็กเล่นสนามกีฬากลางแจ้งอะไรแบบนี้ นะน่าจะเป็นองค์ประกอบที่จะเข้ามา ช่วยในการตัดสินใจซื้อบ้านสักหลังหนึ่งด้วย แต่ถ้าหากว่าเราตัดสินใจแล้วซื้อแล้วจ่ายเงินแล้ว แต่ปรากฏว่าไม่ได้รับ สิ่งอำนวยความสะดวกที่หมู่บ้านจัดสรรให้ตามที่ตกลงกันไว้เนี่ยนะคะ ถ้าเจอแบบนี้แล้วคุณผู้ฟังจะทำยังไง นะคะวันนี้กรณีตัวอย่างของเราเนี่ย เดี๋ยวต้องติดตามกันนะคะว่าเอ๊ะแล้วเรื่องบานปลายไปถึงศาลปกครองได้อย่างไร นะคะช่วงนี้สัญญาณจาก คุณเทอดพงศ์คงจันทร์ตุลาการศาลปกครองกลาง ในฐานะรองโฆษกศาลปกครอง มาแล้วนะคะพร้อมที่จะให้รายละเอียดเพิ่มเติมกันค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยศาลปกครอง
สวัสดีค่ะท่านรองค่ะ
คุณสุนันท์สวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ค่ะท่านรองคะอันดับแรกเนี่ยต้องรบกวนท่านรองให้ความรู้กันหน่อยนะคะว่าเอ๊ะหลักการของการจัดสรรที่ดินของหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยนะคะทางกฎหมายเขามีกำหนดไว้ยังไงบ้างคะท่านรอง
สำหรับเรื่องหมู่บ้านจัดสรรครับคุณสุนันท์ท่านผู้ฟังต้องเรียนอย่างนี้ก่อนครับว่ามีกฎหมายที่เกี่ยวข้องอยู่ตามลำดับเวลาเนี่ยสองฉบับนะครับ
ค่ะ
ฉบับแรกก็คือประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่286นะฮะอันนี้ออกเมื่อพ.ศ.
ค่ะ
2515 นะครับหลังจากนั้นก็ได้มีพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินพ.ศ. 2543 นะครับยกเลิกประกาศคณะปฏิวัติฉบับแรกแล้วก็ใช้บังคับตั้งแต่พ.ศ. 2543 มาจนถึงปัจจุบัน คราวนี้หลักใหญ่ใจความของกฎหมายทั้งสองฉบับนี้จะเหมือนกันครับคุณสุนันท์ก็คือว่าให้ความคุ้มครองกับ
ค่ะ
ผู้ประกอบกิจการหมู่บ้านจัดสรรรวมทั้งนะฮะรวมทั้งผู้บริโภคครับสาระสำคัญของมันเป็นอย่างนี้ครับคือว่าก่อนพ.ศ. 2515 เนี่ยนะฮะไม่ได้มีกฎหมายรับรองเรื่องที่ดินจัดสรรหรือหมู่บ้านจัดสรรไว้เป็นเรื่องเป็นราวครับคุณสุนันท์
ค่ะ
เข้าใจว่าในยุคนั้นก็คงยังไม่เป็นที่นิยมกันเหมือนสมัยนี้นะครับ
อ๋อค่ะ
แต่ปรากฏว่าต่อมานะฮะหลังจากพ.ศ.
2515 มาเนี่ยก็เริ่มมีการประกอบกิจการทำหมู่บ้านจัดสรรกันมากขึ้นนะครับแล้วก็มีผู้บริโภคที่เริ่มนิยมจะเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรมากขึ้นนะฮะตรงนี้ทางราชการเลยเห็นความจำเป็นที่จะต้องมีกฎหมายคุ้มครองนะฮะก็เลยออกกฎหมายอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่มาโดยมีสาระสำคัญที่จะบอกว่าอย่างไรถึงจะเป็นการจัดสรรที่ดินตามกฎหมาย นั่นก็หมายความว่าต้องนะฮะผู้ประกอบการเนี่ยต้องมีการจัดสรรที่ดินแปลงย่อย เพื่อออกขายตั้งแต่10แปลงขึ้นไปครับคุณสุนันท์นะครับ10แปลงขึ้นไปโดยการนำออกขายนี้มีสาระสำคัญในการตกลงหรือให้คำมั่นสัญญากับผู้จะเข้าซื้อว่าที่ดินดังกล่าวเนี่ยจะใช้ทำประโยชน์เพื่อเป็น
ค่ะ
ที่พักอาศัยนะฮะเป็นที่ดินที่พักอาศัยพร้อมกับบ้าน
ค่ะ
รวมทั้งจะจัดให้มีสาธารณูปโภคสาธารณูปการหรือทรัพย์สินส่วนกลางต่างๆนี่แหละฮะให้ความอำนวยสะดวกแก่ผู้เข้าซื้อหมู่บ้านด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ย่อมหมายความว่าการจัดสรรต้องเป็นไปตามความหมายดังกล่าวครับคุณสุนันท์
ค่ะ
ประเด็นสำคัญประเด็นที่สองก็ที่กฎหมายกำหนดไว้ก็คือว่าไม่ใช่ใครคนใดก็ได้นะครับที่จะมาทำที่ดินจัดสรรนะฮะแต่ต้องได้รับใบอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่เสียก่อนครับถึงจะดำเนินการได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็เป็นบทบังคับของกฎหมายเช่นกันนะฮะคราวนี้ประเด็นปัญหาครับคุณสุนันท์ครับกรณีที่ผู้ประกอบการเนี่ยได้รับใบอนุญาตอันนี้ก็ไม่เป็นปัญหาอะไรเพราะว่ากว่าจะได้ใบอนุญาตมาก็ต้องได้รับการตรวจสอบกลั่นกรองจากเจ้าหน้าที่ของราชการมากพอสมควรนะฮะถึงบอกใบอนุญาตให้ได้ ปัญหาคือว่าเมื่อก่อนนะฮะ มีหลายรายครับคุณสุนันท์ที่ไม่ได้ขอใบอนุญาตจัดสรรที่ดินครับ
ค่ะ
นะฮะก็คือทำหมู่บ้านจัดสรรกันโดยพลการเนี่ยว่ากันอย่างนั้นนะฮะ
อืมทำเองเลย
ซื้อที่ดินมาไปจดทะเบียนเป็นแปลงย่อยแล้วก็นำออกประกาศขายโดยไม่มีใบอนุญาตอย่างนี้ถือว่าอยู่ในความหมายของการจัดสรรที่ดินหรือไม่นะฮะเพราะว่าทำนอกเหนือจากที่กฎหมายกำหนดนะฮะแล้วก็จะก่อให้เกิดโทษแก่ผู้ ซื้อหมู่บ้านจัดสรรในลักษณะที่ไม่มีใบอนุญาตอย่างนี้หรือไม่อันนี้คือประเด็นปัญหาครับท่านผู้ฟัง
ค่ะ อืม
ตรงนี้ฮะต่อมาเนี่ยได้มีคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดนะครับได้วางหลักกฎหมายรับรองไว้ครับว่า แม้กรณีใดที่ผู้ประกอบการนะครับไม่ได้ รับใบอนุญาตนะฮะทำหมู่บ้านจัดสรรมาเนี่ยแต่หากเข้าลักษณะข้อเท็จจริงที่ว่ามีการจดทะเบียนขายที่ดินแปลงย่อยตั้งแต่10แปลงขึ้นไปครับแล้วก็ให้คำมั่นสัญญาอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ข้างต้นนะฮะถ้าเป็นอย่างนี้แม้จะไม่ได้รับใบอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังต้องถือว่าเป็นการจัดสรรที่ดินตามกฎหมายและต้องอยู่ภายใต้บังคับของกฎหมายเช่นเดียวกันครับคุณสุนันท์ครับ
อ๋อ เรียกว่าเข้าข่าย
ครับเป็นกรณีที่กฎหมายคุ้มครองใช่ครับ
ค่ะค่ะ นะแล้วลักษณะแบบไหนคะท่านรองที่เราจะเรียกว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นทรัพย์สินหรือว่าเป็นพื้นที่ใช้สอยส่วนกลางของหมู่บ้านเนี่ยค่ะ
ครับเรียนคุณสุนันท์กับท่านผู้ฟังอย่างนี้ครับถ้าเราเข้าไปในหมู่บ้านจัดสรรนะฮะผู้ได้เข้าใจเห็นภาพง่ายๆเนี่ยมันก็จะมีที่ดินแบ่งเป็นสองส่วนครับคุณสุนันท์
ค่ะ
ส่วนแรกก็คือที่ดินที่ ผู้เข้าซื้อเนี่ยซื้อเพื่อประโยชน์ตัวเองในการพักอาศัยนะฮะก็ที่ดินส่วนตนบ้านส่วนตนนี่แหละครับอันนี้ก็เรียกว่าที่ดินส่วนตัว นอกเหนือจากที่ดินส่วนตัวเนี่ยก็คือทรัพย์สินส่วนกลางครับคุณสุนันท์ ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างครับถนนนะฮะ
ค่ะ
ไฟส่องสว่างสระว่ายน้ำคลับเฮาส์อะไรพวกนี้ครับซึ่ง สมาชิกหมู่บ้านทุกคนเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันได้เนี่ยอันนี้ก็เข้าในความหมายของทรัพย์สินส่วนกลางนะครับซึ่งเป็นกรณีที่ทุกคนสามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันได้หมดครับคุณสุนันท์ครับ
อ๋อค่ะ ค่ะท่านรองคะแล้วอย่างเวลาที่เจ้าของโครงการเขาโฆษณาขายหมู่บ้านเนี่ยนะคะก็มักจะมีแผ่นพับมีโบรชัวร์แล้วก็ใส่รายละเอียดอะไรที่มันดูน่าสนใจมีสระว่ายน้ำมีสนามเด็กเล่นนู่นนี่นั่นเนี่ยนะคะการที่เขาโฆษณาแล้วนำเสนอว่าจะมีสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเขาจะต้องรับผิดชอบตามที่เขาโฆษณาเอาไว้ทั้งหมดอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
แน่นอนครับคุณสุนันท์ครับ เพราะว่าอย่างที่เราเห็นนะฮะในทางการประกอบธุรกิจเนี่ย บริษัททั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นบริษัทใหญ่หรือบริษัทเล็กก็ต้องทำแผ่นพับโฆษณาใช่ไหมครับ
ค่ะ
อย่างที่คุณสุนันท์ว่าเลยนะครับมีความสวยงามของบ้านพักอาศัยที่ดินรวมทั้งทรัพย์สินส่วนกลาง
ค่ะ
ในการอำนวยความสะดวก บางรายก็จะแนบแผนผังของโครงการมาให้ด้วยเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยตรงนี้แหละครับที่ถือว่าเป็นข้อตกลงหรือคำมั่นสัญญาของผู้ประกอบการนะฮะต่อผู้ที่เข้าซื้อหมู่บ้านนั้นเข้าซื้อบ้านในหมู่บ้านนั้นครับว่า
ค่ะ
ทางเจ้าของโครงการหรือบริษัทที่ทำธุรกิจนี้จะดำเนินการจัดสรรที่ดินดังกล่าวโดยเฉพาะทรัพย์สินส่วนกลางให้เป็นไปตามนี้นะฮะ
ค่ะ
แต่ได้ถามว่าผูกพันไหมผูกพันครับผูกพันอย่างไรครับคุณสุนันท์ มันจะมีสองขั้นตอนหรือสองขยักครับ
ยังไงคะ
กรณีทรัพย์สินส่วนกลางทั้งหลายที่นำออกโฆษณาขายแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เป็นหน้าที่นะครับเป็นหน้าที่ของบริษัทเจ้าของโครงการนะครับที่จะต้องดูแลทรัพย์สินส่วนกลางนั้นนะฮะในเรื่องของความสะอาด
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยไปตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ใน แผนงานของโครงการครับคุณสุนันท์
อ๋อค่ะ
นะฮะ เราเทียบง่ายๆครับว่าเวลา ประชาชนท่านใดนะฮะสนใจจะไปซื้อหมู่บ้านหลังใดหลังหนึ่งในโครงการหมู่บ้านจัดสรรใดนะฮะก็จะต้องมีสัญญาจะซื้อจะขายใช่ไหมครับคุณสุนันท์
ค่ะ
นะฮะและก็จะมีแผนงานของโครงการแนบมาด้วยนะครับในนั้นล่ะครับที่จะบอกว่าโครงการหมู่บ้านจัดสรรนี้นะฮะบริษัทผู้จัดทำจะดูแลเรื่องค่าส่วนกลางดูแลทรัพย์สินส่วนกลางต่างๆไปจนถึงระยะเวลาเท่าไหร่
ค่ะ
นะฮะผมสมมุติว่ากำหนดไว้3 ปีอย่างนี้นะฮะก็หมายความว่านั่น
อืม
เป็นหน้าที่ของบริษัทเจ้าของโครงการครับที่ต้องดูแลทรัพย์สินส่วนกลางตรงนี้เนี่ยไปตลอด3 ปีตามที่กำหนดไว้อันนี้คือขยักแรกครับคุณสุนันท์
ค่ะ
คราวนี้พอครบ3 ปีจะทำยังไงกับทรัพย์สินส่วนกลาง ตรงนี้กฎหมายให้ทางออกไว้เป็น3กรณีครับสำหรับเจ้าของโครงการรวมทั้งสมาชิกหมู่บ้านด้วยนะฮะก็คือว่าเมื่อขายโครงการเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าบริษัทเจ้าของโครงการประสงค์นะฮะประสงค์จะให้ตนเนี่ยพ้นจากหน้าที่ความรับผิดชอบเรื่องการดูแลทรัพย์สินส่วนกลางเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งประการแรกครับก็คือ จัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรครับคุณสุนันท์
อ๋อค่ะ
อันนี้นะฮะก็เรียกลูกบ้านมานะครับสมาชิกทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยนะครับแล้วก็จัดการประชุมนะฮะทำข้อตกลงกันให้เรียบร้อยว่าใครจะเป็นคณะกรรมการหมู่บ้านจัดสรรอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เมื่อตกลงเรียบร้อยก็ไปจดทะเบียน
ค่ะ
จัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร ภารกิจในการดูแลทรัพย์สินส่วนกลางต่างๆของหมู่บ้านครับไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำถนนหนทางเนี่ยก็จะโอนนะฮะจากบริษัทเจ้าของโครงการไปเป็นหน้าที่ของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรครับคุณสุนันท์ที่จะดูแลต่อนะฮะคราวนี้จะเก็บค่าส่วนกลางกันอะไรยังไงก็โอเคเป็นเรื่องของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรดำเนินการไปบริษัทเจ้าของการก็หลุดพ้นไปนะฮะไม่ต้องมาดูแลค่าใช้จ่ายส่วนกลางของโครงการนี้นะฮะซึ่งอันนี้เป็นทางเลือกแรกที่กฎหมายกำหนดให้ต้องทำนะฮะ
ค่ะ อา ถอนตัวได้ ค่ะ
คราวนี้อย่างที่เราทราบข่าวกันครับคุณสุนันท์ครับส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ได้ตกลงกันได้โดยดีทั้งสองฝ่ายระหว่างเจ้าของโครงการกับสมาชิกหมู่บ้านเสมอไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
อาจจะจดทะเบียนจัดตั้งนิติบุคคลกันไม่ได้มีปัญหาติดขัด
อืม ค่ะหลายที่เป็นอย่างนั้น
อันนี้ก็กฎหมายให้ทางเลือกที่สองครับก็คือว่า เจ้าของโครงการนะฮะบริษัทเนี่ยก็ต้องไปขออนุญาตครับ
ค่ะ
นะฮะขออนุญาตต่อเจ้าพนักงานที่ดินนะฮะว่ากรณีหมู่บ้านนี้ยังไม่สามารถจดทะเบียนจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรได้
ค่ะ
นะฮะเนื่องจากมีข้อขัดข้องนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป
อืม
ดังนั้นเนี่ยในระหว่างนี้ก็ขออนุญาตจาก คณะกรรมการจัดสรรที่ดินจังหวัดนะฮะซึ่งดูแลเรื่องนี้อยู่ว่าขอดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งเกี่ยวกับการดูแลทรัพย์สินส่วนกลางนี้ไปพลางก่อนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ผมยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นการตกลงกันครับคุณสุนันท์ระหว่าง เจ้าของโครงการกับสมาชิกหมู่บ้านนะฮะในการดูแลทรัพย์สินส่วนกลางร่วมกันนะฮะออกค่าใช้จ่ายร่วมกันอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะก็ทำแผนงานเสนอต่อคณะกรรมการที่ดินจัดสรรจังหวัดไป
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคณะกรรมการที่ดินจัดสรรจังหวัดอนุญาตก็ดำเนินการตามนั้นไปก่อนนะฮะ
ค่ะ
ระหว่างที่รอจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร แต่ในทางเลือกนี้ครับท่านผู้ฟังมีข้อสังเกตที่สำคัญอย่างยิ่งตามกฎหมายก็คือว่าการที่จะดูแลดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งไปก่อนนะฮะระหว่างที่ยังจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
ภาระค่าใช้จ่ายในการดูแลทรัพย์สินส่วนกลางเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทางบริษัทเจ้าของโครงการต้องร่วมด้วยนะครับคุณสุนันท์
อ๋อต้องจ่ายสมทบด้วย
นะฮะ ต้องจ่ายด้วยครับไม่ใช่ว่าจะผลักภาระไปให้สมาชิกหมู่บ้านออกทั้งหมดอย่างนี้ไม่ได้ครับขัดต่อกฎหมายนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะแบ่งสัดส่วนการจ่ายดูแลกันยังไงก็สุดแท้แต่ครับแต่อย่างไรก็ตามบริษัทเจ้าของการต้องร่วมจ่ายด้วยอันนี้กฎหมายบังคับครับคุณสุนันท์
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ทางเลือกที่สามครับทางเลือกที่สาม สมมุติ1ก็ไปได้2ก็ไม่ได้ทางเลือกที่3ก็คือ บริษัทเจ้าของโครงการยกทรัพย์สินส่วนกลางของหมู่บ้านจัดสรรให้เป็นของสาธารณะไปเลยครับคุณสุนันท์ครับ
ค่ะ อ๋ออย่างนั้นเลย
อันนี้คือสุดท้ายเลยนะครับก็คือว่าไม่ต้องมีใครออกค่าใช้จ่ายในการดูแลทรัพย์สินส่วนกลางของหมู่บ้านนั้นกันแล้วทั้งสิ้น
ค่ะ ค่ะ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นบริษัทเจ้าของโครงการก็หลุดพ้น
อืม
สมาชิกหมู่บ้านก็ไม่ต้องจ่ายค่าส่วนกลางครับคุณสุนันท์ครับนะฮะก็เป็นของสาธารณประโยชน์ไปเลยเช่นยกให้ท้องถิ่นให้อบต.หรือเทศบาลดูแลแทน
ค่ะ ค่ะ อ๋อได้เหมือนกัน
นะฮะอันนี้ก็เป็นอย่างนั้นแต่ทั้งนี้ต้องบอกก่อนครับว่าการที่บริษัทเจ้าของโครงการจะทำเช่นนั้นได้ก็ต้องได้รับความยินยอมจากสมาชิกหมู่บ้านด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ
ในจำนวนที่กฎหมายกำหนดไม่ใช่ว่าจะไปงบนิดและยก
อืม
ที่ดินทรัพย์สินส่วนกลางให้เป็นสาธารณประโยชน์ไปเลยอย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าขัดต่อวัตถุประสงค์ของการจัดสรรที่ดินครับคุณสุนันท์
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่ทางเรื่องนี้ก็มีข้อควรระวังนิดหนึ่งครับเพราะว่า เมื่อได้มีการ โอนทรัพย์สินส่วนกลางของหมู่บ้านไปเป็นของสาธารณะแล้วนะฮะสมมติว่าโอนโดยชอบนะครับคุณสุนันท์
ค่ะ
ประชาชนทั่วไปที่ไม่ใช่สมาชิกหมู่บ้านนั้นก็สามารถเข้าใช้ประโยชน์ได้นะครับ
ค่ะก็มีสิทธิ์ โอ้จะเป็นอย่างนั้นนะคะ
อันนี้ เป็นข้อควรคำนึงครับ
อือฮึ
สระว่ายน้ำนะฮะเราเคยว่ายกันอยู่ดีๆในสมาชิกหมู่บ้านต่อไปหวงกันไม่ได้นะครับคุณสุนันท์ครับ
ค่ะ <chuckles> มีหน้าแปลกๆค่ะ
เพราะเป็นทรัพย์สินของเทศบาลไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ไม้กั้นหมู่บ้านทางเข้าทางออกเพื่อความปลอดภัยคุณสุนันท์เคยเห็นใช่ไหมครับตรงนี้ที่มีกันทุกหมู่บ้านก็
อา ค่ะ
ต่อไปก็กันไม่ได้แล้วนะครับ
อ๋อต้องเปิด
ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์เข้าใช้ได้
โอ้
นะอันนี้ก็เป็นข้อที่ควรคำนึงนิดหนึ่งสำหรับ
ค่ะ
สมาชิกหมู่บ้านทั้งหลายนะครับก็จะ
อือฮึ
มีลักษณะของทรัพย์สินส่วนกลางในการดูแลเป็นอย่างนี้ครับคุณสุนันท์ครับ
ค่ะเรียกว่าไม่มีทางออกไหนที่มีแต่ข้อดีนะคะมันมีทั้งดีและเสีย <chuckles> ต้องมาชั่งน้ำหนักดูว่าจะไปออกทางไหนดีนะคะ
ครับ ครับเป็นข้อต้องชั่งน้ำหนักครับคุณสุนันท์ใช่ครับ
ค่ะค่ะแล้วคดีตัวอย่างของเราในวันนี้ล่ะคะท่านรองความเป็นมาเป็นยังไงคะเรื่องถึงไปถึงศาลปกครองเนี่ยค่ะ
ครับคดีในวันนี้ครับเป็นการจัดสรรที่ดิน ในข้อเท็จจริงนะครับเป็นการจัดสรรที่ดินโดยบริษัทเจ้าของโครงการครับได้จดทะเบียนนะฮะได้จดทะเบียนแบ่งแยกที่ดินประมาณ100 กว่าแปลงครับคุณสุนันท์นะฮะแล้วก็นำออกขายทำโบชัวนะฮะมีแผนโฆษณาทรัพย์สินส่วนกลางสระว่ายน้ำคลับเฮาส์อะไรครบถ้วนตามกระบวนการนะฮะซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่
ค่ะ
เกิดประมาณสักพ.ศ. 2530 กว่าๆครับคุณสุนันท์ครับก็คือยังตอนนั้นกฎหมายจัดสรรที่ดิน
ค่ะ
2543 ยังไม่ใช้บังคับนะฮะตอนนั้นมีกฎหมายประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่ 286 ใช้บังคับอยู่ ตอนนี้ก็นำที่ดินออกขายประชาชนก็เข้าซื้อเข้าอะไรกันเรียบร้อยครับคุณสุนันท์ครับ
ค่ะ
มันก็มีทรัพย์สินส่วนกลางนะฮะก็คือสนามเทนนิส กับสนามเด็กเล่นนะครับซึ่งก็สมาชิกในหมู่บ้านก็เข้ามาใช้ประโยชน์กันเป็น10 ปีแล้วล่ะครับคุณสุนันท์ครับนะฮะ
ค่ะ
เด็กๆก็มาวิ่งเล่นกันในสนามเด็กเล่นสมาชิกหมู่บ้านก็มาออกกำลังกายในสนามเทนนิสปกตินะฮะใช้กันมาเป็น10 ปี วันดีคืนดีครับปรากฏว่าบริษัทเจ้าของโครงการเอารั้วมาล้อมกั้นสนามเทนนิสกับ สนามเด็กเล่นไว้ครับ
อ้าวทำไมล่ะคะ
นะฮะ ไม่ให้สมาชิกหมู่บ้านเข้าใช้ประโยชน์กับคุณสุนันท์ครับ
ค่ะ
โดยกล่าวอ้างว่าที่ดินตรงนี้เนี่ย นะฮะผู้มีชื่อถือกรรมสิทธิ์ในโฉนดที่ดินเนี่ยคือบริษัทเจ้าของโครงการ
ค่ะ
นะฮะซึ่งตอนนี้บริษัทเจ้าของการต้องการที่จะกันที่ตรงนี้ไว้ใช้ประโยชน์ของบริษัทดังนั้นจึงไม่ให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้าใช้ก็เป็นเรื่องที่ครับคุณสุนันท์ครับ
ค่ะ นั่นน่ะสิคะ
คนเขาใช้กันมาเป็น10 ปีใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
ก็สมาชิกหมู่บ้านก็ประชุมกันนะไม่พอใจ
อืม
ก็เลยไปร้องเรียนต่อเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดครับ บอกว่าตรงเนี้ยนะฮะ ก็เป็นที่ดินที่หมู่บ้านจัดสรรเนี่ยใช้ประโยชน์เป็นทรัพย์ส่วนกลางอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่บริษัทอยู่ดีๆมาหวงกันอย่างเงี้ยไม่ถูกต้อง
ค่ะ
ก็ขอให้ทางเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดมาตรวจสอบนะครับ หลังจากนั้นครับเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดก็ได้มาตรวจสอบนะฮะการจดทะเบียนทั้งหลายทั้งแหล่ในที่ดินหมู่บ้านจัดสรรตรงนี้นะฮะแล้วก็เห็นว่า ตรงพื้นที่สนามเทนนิสเนี่ยนะครับกับ สนามเด็กเล่นเนี่ยถือว่าเป็นทรัพย์สินส่วนกลางของหมู่บ้านครับคุณสุนันท์ครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย บริษัทเจ้าของโครงการที่หมู่บ้านจัดสรรเนี่ยจะหวงกันไม่ได้นะฮะเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดเลยมีคำสั่งไปที่บริษัท เจ้าของโครงการครับว่าให้เอาโฉนดที่ดิน นะฮะโฉนดที่ดินต้องอธิบายท่านผู้ฟังนิดครับคุณสุนันท์ครับ
ค่ะ
หลักๆก็จะมี2ฉบับนะฮะเก็บไว้ที่เจ้าของที่ดินฉบับหนึ่งเก็บไว้ที่สำนักงานที่ดินฉบับหนึ่งนะฮะเพื่อจะได้เป็นหลักฐาน
อ๋อค่ะ
สอดคล้องตรงกัน เจ้าพนักงานที่ดินก็มีคำสั่งครับให้ บริษัทเจ้าของการเอาโฉนดที่ดินเพื่อจะนำมาจดแจ้งไว้ในหลังโฉนดที่ดินแห่งนั้นครับว่าที่ดินแปลงนี้นะฮะตามโฉนดนี้ถือว่าเป็นทรัพย์สินส่วนกลาง ของหมู่บ้านจัดสรรแห่งนี้นะฮะถือว่าเป็นสาธารณประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาหวงกันเป็นสิทธิของบริษัทไม่ได้นะก็ให้เอามา
ค่ะ
ปรากฏว่าบริษัท เจ้าของโครงการ
ค่ะ
ไม่ไปครับคุณสุนันท์ครับ
อ้าวดื้อแพ่งอีก
นะฮะไม่ไปดื้อแพ่งครับ
ค่ะ
ไม่ไปไม่ส่งโฉนดไปให้ไม่ยินยอมนะฮะพอไม่ยินยอมก็ภายในระยะเวลาที่กำหนดครับเจ้าพนักงานที่ดินก็บอกไม่มีปัญหานะฮะแล้วก็หยิบโฉนดที่ดินฉบับสำนักงานที่ดินมานะครับแล้วก็จดแจ้งข้อความลงไปใน
ค่ะ
ฉบับสำนักงานที่ดินครับว่าที่ดินตรงสนามเด็กเล่นกับสนามเทนนิสเนี่ยถือเป็นทรัพย์สินส่วนกลางของหมู่บ้านนะฮะเป็นสาธารณประโยชน์ก็ถือว่ามีผลใช้บังคับทันทีครับคุณสุนันท์ครับ
ค่ะ อ๋อคือจดเฉพาะฉบับที่อยู่กับเจ้าหน้าที่ก็ได้อืม
แล้วก็แจ้งคำสั่งดังกล่าวเนี่ย ใช่ครับ แจ้งคำสั่งดังกล่าวเนี่ยให้กับ ทางบริษัทเจ้าของโครงการทราบ
ค่ะ
นะครับบริษัทเจ้าของการเนี่ยตอนเขาแจ้งให้ไปไม่ไปนะครับไม่นำโฉนดที่ดินไปจดแต่พอรับแจ้งคำสั่งว่าเจ้าพนักงานที่ดินจดทะเบียนในฉบับสำนักงานที่เรียบร้อยแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อา
เกิดความไม่เห็นด้วยฮะ
ค่ะ
ไม่พอใจก็เลย
อ๋อ
นำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองครับคุณสุนันท์ครับ
ค่ะค่ะ
ขอให้ศาลพิพากษาเพิกถอนการจดแจ้งข้อความดังกล่าวของเจ้าพนักงานที่ดิน
ค่ะ
นะฮะลงในโฉนดที่ดินฉบับสำนักงานที่ดินนะฮะเพื่อให้มันสิ้นผลไปครับที่ดินนี้จะได้กลับมาเป็นของบริษัทดังเดิมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คดีนี้ก็เลยมีการ นำขึ้นสู่การพิจารณาของศาลปกครองครับคุณสุนันท์ครับ
ค่ะ เชื่อว่าหลายท่านฟังมาถึงตอนนี้ต้องอยู่ฝั่งชาวบ้านในหมู่บ้านแล้วล่ะ <laughs> ต้องรู้สึกว่าเอาใจช่วยชาวบ้านในหมู่บ้านแล้วล่ะแนวคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดในคดีนี้เป็นยังไงล่ะคะท่านรอง
ครับเรียนท่านผู้ฟังและคุณสุนันท์อย่างนี้ครับ ถ้าได้ฟังที่ผมอธิบายมาข้างต้นตามลำดับนะครับ
ค่ะ
คำวินิจฉัยศาลปกครองสุดในวันนี้ถ้าเป็นข้อสอบก็ต้องถือว่าเดาไม่ยากครับคุณสุนันท์ครับนะฮะเพราะว่าพอจะเห็นหลักกฎหมายอะไรอยู่ลางๆนะฮะ
ค่ะ อืม
ก็คดีนี้ครับเข้าสู่การพิจารณาของศาลปกครองสูงสุดครับในประเด็นแรกเลยครับที่ศาลท่านวินิจฉัยวางหลักกฎหมายย้ำแนวเดิมก็คือว่านะฮะแม้ผู้ฟ้องคดีนะครับซึ่งเป็นบริษัทเจ้าของโครงการนี้ จะไม่ได้รับใบอนุญาตจัดสรรที่ดินจากทางราชการก็ตาม
ค่ะ
นะฮะแต่เมื่อมีการจดทะเบียนนะฮะแบ่งแยกที่ดินแปลงย่อย100 กว่าแปลงออกขาย พร้อมทั้งมีคำมั่นนะฮะว่าจะจัดทำเพื่อปรับปรุงเป็นที่อยู่อาศัยและมีการ จัดทำทรัพย์สินส่วนกลางสาธารณประโยชน์ให้แก่สมาชิกหมู่บ้าน
ค่ะ
ดังนั้นนะฮะที่ดินตรงนี้ถือว่าเป็นการจัดสรรที่ดินครับคุณสุนันท์
ค่ะ
เป็นการจัดสรรที่ดินตามนัยยะของประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่286ซึ่งใช้บังคับในขณะนั้นนะฮะนี่คือประเด็นแรกเลยครับที่ศาลปกครองสูงสุดท่านย้ำแนวคำพิพากษาเดิมนะฮะประเด็นที่สองครับมาตรงที่สนามเด็กเล่นกับสนามเทนนิสนะฮะศาลท่านวิจัยว่าตรงนี้นะฮะที่ดินตรงนี้เมื่อดูจากแผนผังที่ตั้งของแผนงานโครงการหมู่บ้านจัดสรรแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เห็นว่าเป็นตำแหน่งที่ตั้งที่ตรงกันครับนะฮะพูดง่ายๆคือไม่ผิดแปลงแน่นะครับที่ดินแปลงนี้แหละที่โฆษณาขายว่าจะทำเป็นสนามเทนนิสกับสนามเด็กเล่นให้แก่สมาชิกหมู่บ้านนะฮะ
อืมค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อถูกแปลงศาลท่านก็วิจัยต่อไปว่าตรงนี้นะฮะที่ดินตรงนี้เนี่ย เป็นการนำออกขายและโฆษณาให้เห็นว่า สมาชิกหมู่บ้านทุกคนสามารถใช้เข้าประโยชน์นะฮะเพื่อออกกำลังกายหรือเพื่อพักผ่อนหย่อนใจได้
ค่ะ
ดังนั้น ที่ดินตรงที่เป็นที่ตั้งสนามเทนนิสและสนามเด็กเล่นนี้ถือว่าเป็นสาธารณูปโภคของโครงการหมู่บ้านจัดสรรครับคุณสุนันท์นะฮะเป็นทรัพย์สินส่วนกลางซึ่ง
ค่ะ
สมาชิกหมู่บ้านทุกคนสามารถเข้าใช้สอยประโยชน์ได้นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นทรัพย์สินส่วนกลาง
ค่ะ
ต่อจากนั้นครับศาลท่านได้วินิจฉัยต่อไปอีกครับว่า ข้อเท็จจริง นะฮะข้อเท็จจริงเองก็ไม่ปรากฏครับว่าทางบริษัทเจ้าของโครงการคือผู้ฟ้องคดีเนี่ยได้ดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดเพื่อให้ตนหลุดพ้นจากหน้าที่ความรับผิดชอบในการดูแลทรัพย์สินส่วนกลางตรงนี้ครับอันนั้นก็หมายถึง3ข้อที่ผมเรียนข้างต้นนะครับคุณสุนันท์ก็คือ
ค่ะ
1ยังไม่มีการจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรนะฮะในหมู่บ้านนี้2ไม่ได้มีการขออนุญาตอนุมัติจากคณะกรรมการจัดสรรที่ดินจังหวัดนะฮะเพื่อจะดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดร่วมกันระหว่างบริษัทผู้ฟ้องคดีกับสมาชิกหมู่บ้านเกี่ยวกับทรัพย์สินส่วนกลางตรงนี้
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
และ3ก็ยังไม่มีการโอนนะฮะที่ดินทรัพย์สินตรงนี้เป็นสาธารณประโยชน์ครับคุณสุนันท์
ให้ราชการใช่ไหมคะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นกล่าวโดยรวมก็คือว่า บริษัทเจ้าของโครงการคือผู้ฟ้องคดียังไม่หลุดพ้นจากหน้าที่ความรับผิดชอบในทรัพย์สินส่วนกลางตรงนี้ครับ
ค่ะ
ดังนั้นศาลท่านจึงวินิจฉัยในท้ายที่สุดครับว่าการที่เจ้าพนักงานที่ดินนะฮะจดแจ้งข้อความลงในโฉนดที่ดินฉบับสำนักงานที่ดินว่าที่ดินอันเป็นสนามเทนนิสและสนามเด็กเล่นตรงนี้นะฮะเป็นสาธารณูปโภคของโครงการหมู่บ้านจัดสรรนี้นะฮะถือเป็นทรัพย์สินส่วนกลางเนี่ย
ค่ะ
ชอบแล้วครับคุณสุนันท์ครับ
อ๋อค่ะ
ชอบแล้วนั่นก็ย่อมหมายความในทางข้อเท็จจริงว่าบริษัทผู้ฟ้องคดีจะมาหวงกันไว้ใช้ประโยชน์ส่วนตนไม่ได้ครับเพราะเป็นทรัพย์สินส่วนกลางของ
ไม่ได้
สมาชิกหมู่บ้านทุกคนนะฮะ
ค่ะ
ศาลท่านจึงพิพากษายกฟ้องผู้ฟ้องคดีในคดีนี้ครับคุณสุนันท์
ค่ะ ค่ะ ท่านรองคะมีคุณผู้ฟังชื่อคุณเอกพลนะคะปรึกษามาเขาบอกว่าหมู่บ้านเขาเนี่ยก็ลักษณะอย่างเงี้ยเหมือนกันคือเขาบอกว่าเป็นทาวน์เฮาส์ไปซื้ออยู่มาเกือบ10 ปีนะคะแล้วก็ตอนซื้อเนี่ยโบรชัวร์ก็มีโฆษณาว่าด้านหลังหมู่บ้านจะทำเป็นสนามกีฬานะให้เด็กได้ไว้ใช้ออกกำลังกายกันนะปรากฏว่าอยู่มาเกือบ10 ปีไม่ทำนะคะและปัจจุบันนี้เนี่ยเอาที่แปลงเนี้ย
ครับ
ไปให้บริษัทเอกชนเช่าเป็นที่จอดรถบรรทุกอีกต่างหากเขาก็เลยสงสัยว่าแล้วกรณีปัญหาแบบนี้เขาจะต้องไปพึ่งศาลไหนหรือว่าต้องไปที่ศาลปกครองอะคะ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับในเบื้องต้นต้องเรียนคุณเอกพลก่อนครับว่า ลองร้องเรียนนะครับร้องเรียนไปที่ทางเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดนะฮะที่เป็นที่ตั้งของที่ดินที่ท่านอยู่เนี่ยขอให้ทางเจ้าพนักงานที่ดินเข้ามาตรวจสอบตรงนี้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับตามนัยยะของคดีนี้เลยนะครับที่ศาลปกครองสูงท่านวินิจฉัยมานะครับก็คือร้องเรียนไปก่อนเพื่อว่าเนี่ย
ค่ะ
ข้อเท็จจริงว่าตรงนี้ที่เป็นทรัพย์สินที่โฆษณาว่าเป็นส่วนกลางของ หมู่บ้านแห่งนี้หรือทางห้องแห่งนี้นะฮะ ปรากฏว่าได้มีการเอาไปใช้ประโยชน์ในลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ย มีการขออนุญาตอนุมัติต่อเจ้าพนักงานที่ดินหรือไม่นะครับหรือเป็นการทำโดยพลการของเจ้าของโครงการนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเจ้าพนักงานที่ดินเข้ามาตรวจสอบแล้วเนี่ยนะครับถ้าเห็นว่าเจ้าของโครงการเนี่ยได้ทำ ดัดแปลงการใช้ประโยชน์ผิดไปจากที่โฆษณาขายนะฮะก็คือไอ้ที่ส่วนกลางของหมู่บ้านเนี่ยไปทำอย่างที่ว่าเนี่ยก็ทางเจ้าพนักงานที่ดินก็อาจจะมีคำสั่งให้เจ้าของโครงการเนี่ยแก้ไขนะฮะหรือปรับสภาพพื้นที่ให้กลับเป็นดังเดิมหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะก็ลองด้วยวิธีการนี้ก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าทางเจ้าพนักงานที่ดินไม่ได้ดำเนินการให้ก็ดีนะครับคุณสุนันท์ครับ
ค่ะ
หรือว่ามีคำสั่งในทางที่ว่าไม่เป็นประโยชน์แก่คุณเอกพลและเห็นว่าไม่น่าจะถูกต้องด้วยกฎหมายเนี่ยอันนั้นก็สามารถที่จะมายื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้ต่อไปครับคุณสุนันท์นะฮะก็เบื้องต้นแนะนำว่าลองร้องเรียนต่อทางที่ดินให้เข้ามาช่วยตรวจสอบตามหน้าที่ก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเรียกว่าว่าตามขั้นตอนก่อนนะคะ
ครับใช่ครับใช่ครับ
สำหรับหัวข้อของเราในวันนี้เนี่ยท่านรองอยากจะฝากอะไรเพิ่มเติมอีกสักหน่อยไหมคะ
ครับสำหรับ เรื่องที่คุยกันวันนี้ครับท่านผู้ฟัง เดี๋ยวนี้หมู่บ้านจัดสรรนะครับถือว่าเป็นที่นิยมนะฮะมากทั้งไม่ว่าจะในกรุงเทพมหานครหรือต่างจังหวัดเพราะฉะนั้นเนี่ย การใช้สอยประโยชน์โดยเฉพาะเรื่องทรัพย์สินส่วนกลางนะครับของหมู่บ้านที่เราคุยกันเนี่ยนะฮะทางสมาชิกหมู่บ้านทั้งหลายนี่ก็ผมแนะนำว่าต้องช่วยกันนิดหนึ่งนะครับเป็นหูเป็นตาช่วยตรวจสอบนิดหนึ่งนะฮะในระหว่างที่ทางบริษัทเจ้าของโครงการเนี่ยยังไม่ได้ดำเนินการ จดทะเบียนนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะยังอยู่ในความรับผิดชอบเดี๋ยวก็ช่วยกันดูนะฮะเพราะว่าถ้าต่างคนต่างละเลยไม่ได้เฉลียวใจช่วยกันดูแลเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดินไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นนะฮะซึ่งก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้รับ การกระทบต่อผลประโยชน์เหมือนกันหมดนะฮะอันนี้ก็ต้องช่วยกันตรวจสอบดูแลถือว่าเป็นทรัพย์สินของพวกเราทุกคนละครับในหมู่บ้านนะฮะส่วนทางเจ้าของโครงการนะครับไม่ว่าบริษัทใหญ่ก็ดีบริษัทเล็กก็ดีนะครับเรื่องเหล่านี้ก็ถือว่ากฎหมายเนี่ยได้กำหนดไปแล้วนะครับคุณสุนันท์ครับว่าท่านต้องทำอย่างไรบ้างนะฮะเพราะฉะนั้นก็เพื่อเป็นการรักษาชื่อเสียงของบริษัทนะฮะในการประกอบธุรกิจด้านนี้ให้มัน
ค่ะ
มั่นคงเป็นที่ศรัทธาของประชาชนต่อไปเนี่ยก็ควรที่จะดำเนินการให้เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดนะครับอย่าไปดัดแปลงอย่าไปทำผิดเล็กผิดน้อยเพื่อเป็นที่เสื่อมเสียแก่ประโยชน์ของสมาชิกในหมู่บ้านนะฮะอันนั้นก็จะย้อนกลับมาสู่ความน่าเชื่อถือของท่านเองในภายหลังครับคุณสุนันท์ครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านรองโฆษกศาลปกครองนะคะคุณเทอดพงศ์คงจันทร์สละเวลามาพูดคุยให้ความรู้กับพวกเรานะคะขอบพระคุณมากค่ะท่านรองค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีคุณสุนันท์สวัสดีท่านผู้ฟังครับ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านโดยศาลปกครอง